แล้วก็ได้ดำเนินการจับกุมเมื่อวานนี้ครับกลับมาตอบคำถามว่า3คนเกี่ยวกันยังไงเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ก็คือ ผมว่าสื่อก็ทำไปแล้วอย่างเช่น เขามีการไปแถลงข่าวด้วยกันอะไรต่างๆหลายครั้งหลายหนนะครับก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนั้นนะครับส่วนผู้หญิงคนก็น่าจะมีความสนิทกับ เท่าที่จากข้อมูลที่ได้มาก็เหมือนเขาพูดว่าเป็นเลขานะครับก็จะเป็นคนสนิทส่วนตัวของคุณเจ๋งใช่ไหมครับ ประมาณนั้น อันนี้จากข้อมูลครับ
ครับ คุณผู้หญิงเนี่ยเขาโดนข้อหาเนี่ยพฤติกรรมเขาโดนยังไงอะ
ก็เป็นร่วมกัน
ไปร่วมกันเรียกสตังค์เลยหรือว่ายังไงอะท่าน
ก็ถูกกล่าวหาประมาณนั้นนะครับร่วมกันทั้งหมดเนี่ยร่วมกัน ครับ
คือคุณผู้หญิงเนี่ยไปเรียกสตังค์อธิบดีหรือว่าไปเรียกสตังค์ภรรยาท่านอธิบดี
ในรายละเอียดผมคงไม่ไปพูดถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าเขามีการกล่าวหาว่าทั้ง3คนเนี่ยร่วมกัน นะครับร่วมกันเรียกรับนะครับ
นอกเหนือจากที่ว่าคุณศรีสุวรรณกับคุณเจ๋งรู้จักกันในกรณีเรื่องแถลงข่าวความสัมพันธ์อื่นมีไหมเรื่องสตังค์เส้นสตังค์อะไรเนี้ยเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันถึงกันไหมจากการที่มีการโอนจากผู้เสียหายไป150,000เนี่ยตำรวจมีข้อมูลตรงนี้ไหม
ครับก็หลังจากที่รับแจ้งเนี่ยทางชุดทำงานเขาก็สืบสวนนะก็ เท่าที่ผมดูคร่าวๆก็มีความสัมพันธ์กันพอสมควร ครับ
หรือเรื่องอะไรนะท่าน
ยังไม่อยากเปิดตอนนี้แล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องรายละเอียด นะครับก็เป็นว่า เขาก็เจอพยานหลักฐานเลยพอสมควรเห็นความสัมพันธ์ของทุกๆคนนะครับแล้วก็เอาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ไปขอหมายจับจากศาลซึ่งศาลก็อนุมัตินะครับ
แสดงว่าหลักฐานที่ตำรวจไปขอศาลออกหมายจับเนี่ย3คนเนี่ยมีความสัมพันธ์ในเรื่องของหลักฐานที่เป็นเส้นเงินชัดเจนเลยใช่ไหมฮะว่ามีความผิดเกี่ยวข้องกับการเรียกรับไอ้สตังค์150,000ก้อนแรก
ก็มีพยานหลักฐานหลายๆอย่างแล้วกันนะครับเป็นหลายๆอย่างทั้งเรื่องของเส้นเงินเรื่องของ คลิปเสียงเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็มีหลายอย่างครับ
การขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเห็นว่าจะมีออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยตรงนี้มีความชัดเจนอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็อันนี้คงให้เวลาเจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดผมอยากให้ถามท่านรองจรูญเกียรติเพราะท่านรองจรูญเกียรติเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้รวมถึงท่านผู้การปปป.นะครับ
นอกเหนือจาก3คนนี้ฮะที่บอกว่ามีบัญชีม้าแล้วก็กล่าวอ้างถึงบุคผู้ใหญ่บางรายเนี่ยฮะตรงนี้เรามีการสอบสวนเพิ่มเติมผู้ต้องหาเขาให้การว่ายังไงบ้างฮะท่าน
ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกคนนะครับทั้ง3คนปฏิเสธแล้วก็บอกว่า จะขอทำคำชี้แจงมาในวันหลังยังไม่ขอให้การโดยละเอียดณเมื่อวานนี้ ครับ
หมายความว่าเมื่อวานมีการสอบสวนประมาณกี่ประเด็นได้คะท่าน
ก็นี่เขาก็ตอบแค่นี้มันก็คือไม่ได้ลงประเด็นละคือหมายถึงว่าเขาก็สอบหนึ่งก็คือปฏิเสธนะครับสองก็คือ เขาขอให้การโดยเขาจะทำเป็นรายงานชี้แจงมานะครับเขาขอเวลาไปเตรียมคำให้การก่อน
หมายความว่าใน9 ชั่วโมงคือพนักงานสอบสวนได้มีการสอบถามประเด็นแต่เขาไม่ขอให้การอะไรเลย
เขาขอให้การแบบนี้ว่าเขาขอไปทำ คำให้การของเขาแล้วค่อยกลับมาใหม่
กรอบเวลาประมาณกี่วันนะคะที่จะต้องส่งหนังสือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
โดยหลักการก็คงไม่เกิน15วันนะครับ ประมาณ15วัน
ขั้นตอนในการสอบสวนของกองปราบเนี่ยหลังจากนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนมันจะต้องส่งไปไหนส่งไปปปทหรือไงฮะสำนวนแล้วก็ส่งไปปปชเนื่องจากมัน
ครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ
คือ
มันรู้ยังต้องยังไงฮะท่าน
โดยปกติเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเป็นเจ้าพนักงานรัฐเนี่ยก็จะส่งภายใน30วันนะครับซึ่งเคสเนี่ยเราได้ส่งไปให้ปปช.แล้วนะครับ แล้วก็ปปช.ส่งกลับมาให้ทางปปป.ดำเนินการต่อนะครับต้องย้ำอีกทีว่าไม่ใช่กองปราบดำเนินการนะเคสนี้เป็นปปป.ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขั้นตอนผมให้ท่านรองสุวัฒน์เสริมก็ได้ครับ
คือหลังเรื่องนี้นะครับหลังจากที่มีการ รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วนะครับมีการ ตรวจสอบต่างๆนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วว่าตำแหน่งของ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับ มีตำแหน่งอะไรมีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ได้มีการส่งเรื่องให้ทางปปช.เรียบร้อยนะครับทางคณะกรรมการปปช.ก็พิจารณาและมีความเห็นแล้วว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่นะครับแต่ว่าส่งมอบเรื่องกลับคืนมาให้พนักงานสอบสวนปปป.ดำเนินการ พนักงานสอบสวนปปป.จึงได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับแล้วก็มาสู่การปฏิบัติการอย่างเมื่อวานนี้ครับ
ต้นเลยเนี่ย ตอนนี้มีการตั้งข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการเรียกรับผลประโยชน์ ก็คือเจ้าไอ้สามท่านเนี่ยเป็นเจ้าตีฟาร์มว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมถึงได้มีการส่งให้ปปช.
ก็ในผู้กล่าวหานี่ก็มีอยู่หนึ่งท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ เป็นผู้ที่สนับสนุนนะครับ
ก็คือใช้กรณีที่ผู้เสียหายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในการแจ้งความจึงได้มีการแจ้งข้อหานี้ใช่ไหมฮะ
ผู้ถูกกล่าวหาครับไม่ใช่ผู้เสียหาย
ผู้ถูกกล่าวหาผู้เสียหายนะ
ครับ ครับผม
แต่สามคนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ผู้ถูกกล่าว คือผู้ต้องหา
ผู้ต้องหานะผู้ต้องหา3คนเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมฮะ
ก็มีเป็นด้วยหนึ่งคนนะครับที่เหลือก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับ
ใครเป็นนะท่าน
ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ไประบุชื่อใครดีกว่านะครับ
ถ้าผมเรียนถามเรื่องประเด็นทิ้งเงินจากผลการสอบปากคำเมื่อคืนนะฮะ ทางศรีสุวรรณได้ให้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทิ้งเงินไหมครับว่าแบบเอามาแขวนไว้หน้าบ้านแล้วเห็นว่าเป็นเงินผิดกฎหมายอะไรเงี้ยก็เลยทิ้งอะไรเงี้ย มีประเด็นนี้ การสอบปากคำไหมครับ
คือพนักงานสอบสวนเราเนี่ยก็สอบทั้งหมดนะฮะทุกประเด็นในเรื่องการแจ้งข้อเท็จจริงแจ้งอะไรต่างๆนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างแล้วก็ได้สอบสวนปากคำทั้งหมดซึ่งผู้ต้องหาเขาก็ ให้การบางส่วนไม่ให้การบางส่วนนะครับส่วนในเรื่องรายละเอียดว่าเขาให้การว่ายังไงเนี่ยก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยดีกว่าครับอยู่ในสำนวนครับ
ผมว่าเขาให้การอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าที่ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนำส่งอัยการไปสู่ศาลนะครับการที่อยู่ในชั้นตำรวจก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมีความผิดแน่ๆนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับแต่ที่จากที่ดูพยานหลักฐานเบื้องต้นก็มีพยานหลักฐานที่ค่อนข้าง แน่นพอสมควรนะครับ ก็เรียนว่าทางตำรวจก็จะใช้ความยุติธรรมนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็นำส่งตามกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็เขาอยากให้การอะไรเราก็ยินดีรับทั้งหมดไม่ว่าจะ ขอเป็นธรรมจะให้การเรื่องไหนอะไรไงเราพร้อมสอบทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ
ซึ่งในประเด็นทิ้งเงินเนี่ยท่านภรรยาไปทั่วไปทิ้งภรรยาไปโดนความผิดด้วยไหมครับ
ก็เดี๋ยวอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับมีการสืบสวนสอบสวนก็ขอเวลาให้เจ้าที่ทำงานนะครับยืนยันว่าทำตรงไปตรงมานะครับตามข้อเท็จจริงทุกอย่างนะครับวันนี้ขอ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ารายละเอียดก็ได้แถลงไปเมื่อวานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว ถึงระยะเวลาหนึ่งผมอาจจะให้คณะทำงานเขามาแถลงความ คืบหน้าแล้วก็จะตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ ครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญผู้บังคับบัญชานะครับเดินดูของกลางที่อยู่บนโต๊ะทางด้านซ้ายมือครับ